จะไปขโมยมินิยายมาใส่
ทักทายทักทายด้วยเสียงหัวเราะนะคะทุกคนค่ะ
พาไปดูหน่อยขามันยังยังเอียงเอียงอยู่เลย แม่นบอก
มองเอ้ยรถนะลูกนายรถนะ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ หลังจากห่างหายไปหนึ่งวันเนาะทุกคนเนาะวันนี้ อยู่กับ เจ้า แคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี ของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งทีมงานเรืองแสงนะคะ วันนี้ภารกิจของเราทุกคนค่ะวันนี้ภารกิจของทุกเราคือเราจะมาวางท่อ ยี่สิบห้า ท่อนที่อยู่ เอ่อตรง ตรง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 หนองจิกบ้านหนองจิกอำเภอบ้านกรวดเรานี่แหละค่ะทุกคนค่ะอ่ะหัวหน้า ลงแล้วค่ะ ได้เอายาง ยางมารองไว้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าเราไม่อยากให้มันมันขูดถนนลาดยางเขาไหมเนาะทุกคนเนาะเขาเพิ่งทำแล้วอีกอย่างงานตรงนี้เราก็จำเป็นที่ต้องทำด้วยเราก็เลยต้อง ไปละ อ่าหัวหน้าจร๊ยพา อึ๊บอึ๊บ อ๋อเราต้องเอาล้อรถรองไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้อง รักษานิดนึง รักษาหน้า พื้นผิวใช่ไหมเขาเรียกว่าพื้นผิวเนาะทุกคนเนาะเออรักษาพื้นผิวถนนนิดนึง <laughs> ตาตาว่ายางแบนหมดอ่ะ มีปลาด้วยเหรอ ฮะ มีปลาด้วยเหรอ เป็นไตรพัง
ลูกลูกปลาสลิดเต็มเลย
ลูกปลาสลิด อุ้ย เอาไปปล่อยที่บ่อเราสิ
บอเรามีว่าไม่ปล่อยแล้วจะสู้ใหม่
ไม่เรามีบ่อเดอุ้ยนู่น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 กันด้วยกันด้วยกันด้วยเนี่ย กูไตรตัว เอาไปปล่อยที่บ่อเราอู้บ่ออันนั้นที่อยู่หลังหลังบริษัทเราน่ะกระถางนั่นไง กระถางที่มีน้ำนั่นน่ะอยู่หลังบริษัทน่ะดีกว่าให้ นั่นนั่นนั่นข้างบนก็มีนั่น ปลาช่อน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 
ไม่รู้หรอวะ
เออ
โอ้ยพี่เอ้ยเราไม่ตะมันไง
ดู ปลาช่อน นั่นปลาเข็ง วอง วองไปเอาทองมาวองไปเอาทองหลังรถ ขอทองจากพี่จรอยไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดสุด อ่า เจอน้ำแล้วถ้าไม่เล่นน้ำนี่ไม่ใช่หัวหน้าจรอยนะคะทุกคนค่ะเจอน้ำแล้วต้องเล่นน้ำค่ะน้ำน้อยน้ำอะไรก็หัวหน้าต้องเล่นแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็น น้ำที่ไหลมาจากด้านบนจากทุ่งนาด้านบนเลยทุกคนเออ อึ๊บอึ๊บ
ว่าเป็นลาดยางใหม่นะถ้า ว่า ถ้าเป็นตัวลงเนี่ยนี่เลย
แบนแต๊ะแต่ เออเชื่อ
ลองมาเรื่อยๆ
มาละ
เล่นน้ำอีกแล้ว
อ่ะในขณะที่คอย
เอ๊ะกินเลยกินเลยแค่นี้
คอยยางนะทุกคนนะ น้องก็เคลื่อนยางให้ลูกพี่ก็เล่นน้ำสิจ๊ะ เนี่ยน้ำน้อยๆนิดๆเนี่ยเล่นหมดจ้า เห็นไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้เห็นปลาช่อนเดี๋ยวจะไปปล่อยเนาะทุกคน เราต้องเอาปลาไปปล่อย ปล่อยไว้มันกินน้ำน้ำลูกไออะไรนะลูกน้ำยุงลายอยู่ที่บริษัทอะเห็นอยู่บ่อหนึ่งนะเดี๋ยวเอาไปปล่อยไว้ เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ รักษาพื้นผิวหน้าถนนไว้เนาะทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะพื้นที่ตรงนี้นะที่ เอ่อทีมงานเราจะได้ถม นั่นแหละจะได้ถมตรงนี้ สูง สูงน่าจะอีกสักห้าสิบเซน ตรงนี้นะ วางท่อ ด้วยแล้วก็ถมที่ตรงนี้สูงห้าสิบเซน เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะทุกคนนะตรงนี้นะ หนึ่งไร่หนึ่งงาน หัวหน้าสั่ง วิดน้ำแล้ว หัวหน้าผ้าวิดน้ำแล้ว
ไหลมาไหมเนี่ย ให้เป็นเรื่องหน่อย ให้เป็นเรื่องโต
นี่นะคะทุกคนค่ะ เอาสิว่างทองมาเย้าหอดผีเลยดิ ผู้ใดแตด โอ้ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสวัสดี เอฟ ซี เด้อ หนาวมากเย็นมากเลยค่ะทุกคนเอ้ย หัวหน้าก็เริ่มเคลียร์ลิงแล้วนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่า จะได้ วางท่อจากจุดนี้ เริ่มต้นจากจุดนี้ไป ยี่สิบห้าท่อนค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะฝึกสิมาซอยเขาหย่าแนวดอกว่า มาเรื่อยๆละ หัวหน้าตาต้าน้องเล็ก เยเนตก็อยู่นะคะทุกคนค่ะ เกะกะก็ยกออกเนาะค่ะเนาะจะได้เคลียร์ลิงได้งามๆว่างก็จะได้ง่ายๆ เจอกันที่ไหนก็ทักได้นะคะ ทุกคนค่ะ เอฟ ซี เดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆนะคะ รักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ รักและคิดถึงค่ะ สวัสดีค่ะ